กันได้เคยเห็นไหม คุณดูซิว่า เอ ไอ มันทำได้ขนาดไหน สมัยผมเรียนวรรณคดี คนที่เขียนวรรณคดีที่ดีที่สุดดังที่สุดที่เราต้องเรียนก็คือสุนทรภู่ แล้วผมก็ท่องตั้งแต่เด็กๆที่ครูให้ท่องว่าแล้วว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน นี่คือยุคผมนะแต่ดูน้องดูยุคน้องดีๆว่าเขาท่องกันยังไง
แล้วซ้อนไว้ไม่ไหว ใจ
เคยเห็นสุนทรภู่มีชีวิตไหม
กลาง
เอ ไอ ทำได้ทุกอย่างจริงๆ
ทางพันเกี่ยวเลี้ยวรัก
ก็ไม่คด
หนึ่งหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน ที่ดามาดารักมักมักเป็นคน ที่คุณนึกถึงได้ก็ตายตรง แต่เป็นคนคิดเห็นจึงเจ แม้ใครรักรักมักชังชังต่อ ให้รอดคอคิดตามดาล้านตาตาผู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอด
เห็นไหมว่าโลก เอ ไอ เห็นได้ยัง เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ทำมาหากินได้นะเพราะได้เรียน เอ ไอ ดีๆ แล้วที่แปลกกว่านั้นน้องรู้ไหม ใส่ข้อมูลธรรมดาว่าแล้วว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ เอ ไอ มันสร้างเพลงและทำดนตรีได้คุณเห็นไหม เพราะฉะนั้นนักแต่งเพลง นักดนตรีอนาคตข้างหน้าอาจจะตกงานหมดทั้งโลกเพราะอะไรก็เพราะว่าใส่ข้อมูลไปแล้วมันสร้างเพลงให้เองเลยอัตโนมัติจากข้อความธรรมดามีเสียงประสานด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นรู้ เอ ไอ ก่อนล่วงหน้าจะได้เปรียบจำเอาไว้ ศึกษาดีๆนะอ่ะ
มีคางคก
ส่วนที่สองผมอยากฟังเรื่องนี้เรื่องนี้ผมฟังแล้วผมชอบมาก คนที่มีความรู้จะเอาตัวรอดได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความรู้รอบตัวเอาตัวรอดไม่ได้จำไว้ โรคเหตุภัยต่างๆเกิดขึ้นรอบตัวเยอะนะน้องจำไว้คนฉลาดเท่านั้นที่จะอยู่รอดในสังคมได้ ใครไม่ฉลาดเอาตัวรอดไม่ได้เหมือนเรื่องที่ผมจะให้ฟังเนี่ย มันเป็น คางคกตัวหนึ่งแต่มันสามารถจะเอาชีวิตรอดได้จากเสือได้ลองฟังดู
มีคางคกตัวหนึ่งอันนอนหมอบอยู่ใต้ต้นซุงนะ ก็มีเสือเดินผ่านมาเจอเสือก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่คางคกคางคกก็เลยบอกว่าอากาศแบบนี้เราออกกำลังกายมาแบกซุงเล่นนะ ถ้าแน่จริงนี่กระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกันไหมโอเคเลยเสือกับคางคกกระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกัน พอเสือกระโดดปั๊บคางคกก็งับหางเสือเสือก็เหวี่ยงคางคกไปตกฝั่งนู้นพอเสือว่ายน้ำข้ามฝั่งไปเจอคางคกถึงก่อนแล้ว แต่ไปตกบนโขดหินเอ้าเออนองเลือดเต็มปากไอ้เสือขึ้นมาเห็นคางคกก็ตกใจว่าเอ้าแกมาถึงเมื่อเมื่อไหร่เนี่ยเออคางคกก็เลยตอบเสือไปว่านี่ฉันมานั่งกินแพะรอตั้งสองตัวแล้วแกเพิ่งมาเหรอไอ้เสือโอ้ เออนั่นพอเลือดทาปากเลือดทาปากเสือไงต่อเออเสือบอกแกไปคางคกแกมากินแพะได้ไงเออคางคกบอกเดี๋ยวว่าจะแพะเลยเดี๋ยวจะเสือให้ดู ไอ้เสือตกใจวิ่งหนีหนีก็ไปเจอกับลิงไปเล่าให้ลิงฟังลิงบอกแกโดนคางคกหลอกแล้วเจ้าเสือเออเดี๋ยวไปด้วยกันเสือบอกเฮ้ยอย่ามาหลอกฉันไปนะฉันกลัวก็เลยตกลงกันได้เอาหางมัดติดกันลิงก็นั่งมาบนหลังเสือ กลับมาที่คางคกคางคกก็ยังอยู่ที่เก่าเพราะจุกไปไหนไม่ได้ เออฮะพอเห็นเสือกับลิงมาด้วยกันคางคกก็รู้เลยว่าลิงต้องบอกความจริงกับเสือถ้าคางคกก็เลยชิงทักซะก่อน
ทักว่าไง
ไอ้ลิงพ่อแกติดพนันฉันแพะสิบตัวนี่หลอกเสือไม่ให้ฉันกินตัวเดียวเหรอ เสือก็หนีเลยตกใจพอหนีลิงหล่นเนี่ยวิ่งหนีมันก็ลากลิงไปด้วยหัวลิงก็ฟาดกับต้นไม้ฟาดไปฟาดมา ฟาดจนหัวลิงหลุดโอ้พอเสือหนีไปไกลพอสมควรก็เลยหันมาดูตกใจเห็นลิงไม่มีหัวก็เลยอุทานนี่วิ่งไวขนาดนี้มันยังเอาหัวลิงไปกินได้ เป็นไง
อ่ะปรบมือให้ความฉลาดของคางคกหน่อย เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เข้ามาจากไหนนะเป็นเรื่องที่ดาวตลกชื่อดังคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วที่ชื่อว่าโรเบิร์ตสายควันนะเขาเล่าไว้ แล้วมันตลกดีผมก็เลยชอบเออมันฉลาดดีนะคางคกมันอาจจะโดนเสือกินแต่ตอนนั้นไปแล้วแต่ด้วยความฉลาด ก็เลยพยายามเอาตัวรอดได้เพราะนั้นน้องอยู่ในโลกนี้ในปัจจุบันนี้เป็นโลกที่ภัยเยอะแยะมากนะ